That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมือนี้พวกผมปั่นแต้ Channel อีกแล้วนะครับผมยูฮูชาร์จไปมือนี้อยู่ในเกม Winter Infinity นะครับผมในค่ายพี่โจ๊กเออแมนพี่จีนะครับผมโอ้ยเบอร์เกอร์อีกแล้วขอโทษ มือนี้ถือทุนมากสามร้อยบาทนะครับผมนะ ปรับที่ bet สามบาทซื้อ free spin กันเลยชาร์จไป โอ้พี่โจกว่าซานโอ้ตายนะครับผมลิ้นพันนะฮะ จัดไป มา มาเบิ่งกันว่าทุนสามร้อยห้าสิบไปกันได้ท่อใดกันนะครับผมนะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปั่นแต้ Channel ในเด้อครับเด้อให้มีกำลังใจในการลงคลิปนะครับผมนะ มา จัดไป ยกไปตามเพลงพี่น้อง จัดไปนะครับผมนะ ซื้อจนกว่าสิแตกนะครับผมนะ free spin สูตรนี่ละ สูตรเก๋าจินบอกนะครับผมนะ จัดไปโอ้โหเพิ่มขึ้นมาเป็นแปดเทือนะครับผมนะเขาบอกเกมนี้แตกดีนะครับผมนะลองไปเล่นกันได้นะครับผม เบิ่งคลิปผมเป็นแนวทางในการเล่นได้นะครับผมนะ อยากแตกอยากมีเงินใส่คือผม เล่นเกมที่ผมเล่นเลยนะครับผมนะ แนะนำกันไป หาเงินใส่นะครับผมช่วงเนี่ย จัดไปจัดไป ประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับผู้ใดนะครับผมนะ หาเว็บดีๆจากเว็บหนึ่งเล่นนะครับผมนะ เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับผมใน ให้เขาไปตำเขาไปแตกกันได้นะครับผมนะอยากมีเงินใส่นะ ชาร์จไป เรทาโค้ดนะครับคอยนิดเดียวนะครับผมอึดใจเดียวนะครับผมนะ เดี๋ยวเอามาแจกแน่นอนนะครับผมนะโค้ดนะถาเลยนะครับผมนะ แจกไลน์พร้อมนะครับผมนะ ดิ sample ให้เบิ้งนะให้ฟังนะแจกมาสองร้อยสามร้อยไปเลยอย่าไปบอกไผเด้อครับเด้อ <laughs> อยากได้ก็กด subscribe กดติดตามไว้นะครับผมนะแจกแน่นอนนะครับผมนะก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับผมนะครับนะ จัดไป มา เรื่อยๆนะครับผมนะมาเบิ่งในเกมกันต่อนะกอดอกรับตังค์พี่น้องเล่นสูตรนี่นะผมบอกเลย ซื้อ free spin นะโอ้ เป็นสูตรนะครับผมนะ จัดไป เรื่อยๆนะพี่น้องเรื่อยๆนะ คูณมันบวกคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นะครับมี free spin ให้เรื่อยๆพร้อมนะครับผมนะ เงียบนะฮะโอ้เริ่มจางนะครับผมนะโอ้โหท่านออกจากพัทยานะครับผมยังอยู่หน้าเกลืออยู่นะครับผมนะ โอ้โห รอบแรกกันได้มาแล้วครับผมรางวัลก่อนโตร้อยหกสิบห้าบาทหกสิบเจ็ดบาทนะครับผมนะ โอ้โหจัดไปเรื่อยๆนะครับผมจัดไป มาอีกเด้อ บ่พอใจซื้ออีกครับพี่น้องผมบอกเลย จังไดสูตรนี้กับบวกนะครับผมนะ เชิบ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 โอ้โหยกไปตามเพลงพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง รางวัลก่อนโตอีกแล้วนะครับผมนะ พี่ไม่มีลุยวิตตองนะฮะมีรางวัลก่อนโตนะฮะ ร้อยแปดบาทโตแล้วบ่เนี่ย โตแล้วบ่ยิงคือตัวกันแท้ โอ้ยคูณสิบแปดแล้วนะครับผม <laughs> คูณสิบแปดแล้วนะฮะ โอ้โห คนที่ไหนเนี่ย คนใต้ไหมเรียกคนใต้นะคนนคร นครสวรรค์ <laughs> บอกกับไผ่เนี่ยโอ้ยตายต้องบอกผู้เดียวนะฮะจัดไป โอ้ยเงินรับรางวัลห้าร้อยนะครับผมนะ ซื้อไหมพี่น้องซื้อไหมครับผมไม่ยอมนะห้าร้อยหนึ่ง โอ้ยตัวกูให้ครับปั๊บเบสห้าบาทซื้อไหมได้ฮะ จัดไปจัดไป ปีสปินนะฮะ สูตรนี้ละ คือแล้วนะครับผมนะ มา สิบเทือนะครับผมนะ มาเด้อ Winter Infinity นะครับบ้าหลับ ภาษาอังกฤษนะของคุณหนึ่งเลย ภาษาภาษาไทยว่าได้นิดหน่อยครับผมอังกฤษบ่ได้เลยนะครับ <laughs> จัดไป มา ผมมีขาดทุนพี่น้องตอนนี้ผมบอกโลดไม่ได้บวกหลายบวกน้อยซ้ำนั่นละมาแล้วมึงบาทนี่เอาโอเคพี่น้องคูณสามนะครับเพิ่ม free spin อีกเทือนึงนะฮะผมนะ มาอีกบอมาอีกบอนะครับผม มาอีกดู มาอีกดูมาดูงะขี่กันไปเลยนะครับผมนะโอเคเพิ่มอีกเทือนึงนะพี่น้อง เพิ่มเรื่อยๆนะครับเกมนี้ผมเบิ้งแล้วล่ะมันเพิ่มเรื่อยๆนะครับคูณกับคูณเรื่อยๆกันนะครับผมนะ จัดไป มา บวกอีกแล้วครับคูณสิบแล้วพี่น้องตอนนี้ แม่งไม่ได้คูณเนี่ยกูสันดานว่าแตกให้จักเทือนะครับผมนะคูณสิบสามแล้วพี่น้องมา คูณอีกแล้วพี่น้องเออ คูณเรื่อยๆนะครับผมนะ สิบคูณสิบหกแล้วพี่น้อง ถ้าแตกเทือเดียวบ่วะเกมนี้ โอเคพี่น้องโอ้ย สามร้อยสิบสี่บาทนะครับผมเทือแรกคือมาสามร้อยสิบสี่นะครับผมนะ มา เจ็ดโตนะครับผมนะคิวเจ็ดโตนะครับผมคิวเก้าโตนะ คูณยี่สิบแล้วพี่น้องยี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องตอนนี้ ยี่สิบสองตัวบาทเนี่ยงะบ่มึงโอเคพี่น้อง โอ้ยได้อยู่นะครับผมได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้แหละครับผม นะฮะ ผู้ใดเข้ามาเราฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปั่นแต้ด้วยครับเด้อให้มีกำลังใจในการลงคลิปนะครับผมนะ ผู้ใดถาโค้ดเครดิตฟรีก็กด subscribe ไว้นะครับผม กดกระดิ่งไว้พร้อมยามลงยามแจกปุ๊บขึ้นผู้แรกเลยได้ผู้แรกเลยนะครับนะ เดี๋ยวกดบ่ทันก็ว่าว่าคอยอีกนะ ว่าบ่ได้เด้ สี่ร้อยสิบแปดบาทพี่น้องเมกานะครับผมโอ้ยงะขี่แล้วพี่น้อง บวกแล้วเห็นบ่พี่น้องผมบอกแล้วนะครับผม เล่นสูตรผมบวกอยู่แล้วนะครับผมนะ ขึ้นมาเก้าร้อยสามสิบบาทนะครับผมนะตอนนี้ทุนสามร้อยมีบวกขึ้นมาเป็นพันเอ็ดแล้วพี่น้องซื้ออีกรอบนึงนะพี่น้อง สิบบาทเลยครับผมเบ็ดสิบบาทซื้อไปเลยมา รอบแรกเอ้ยรอบรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ มา ฟรีสปินสามโตนะครับหมุนฟรีสิบเทือนะครับผมนะ ชัดไปมาเด้อ มาเรื่อยๆเด้อ สำหรับผู้ใดนะครับผมนะหาเว็บดีๆจากเว็บหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เด้อพี่น้องให้พี่น้องเขาไปให้พี่น้องเห็นนะครับผมเห็นง่ายๆ เดี๋ยวเขาไปตำเขาไปแตกกันได้นะครับผมนะ จัดไปจัดไป มาซื้อเทือสุดท้ายแล้วพี่น้อง จบเทือนี้กับไปแล้ว bye bye แล้วเอาเงินไปใส่ดีกว่านะครับผมนะ โอ้โหนกสิบห้าโตนะครับผมนะรางวัลก่อนโตอีกแล้วนะครับผมคูณหกนะ สามร้อยหกสิบบาทนะโอ้โห แตกลายวันนี้ไม่ได้บอกประธานโอ้ นิดนึงนะฮะขออีกนิดนึงนะฮะจัดไป free spin บอกมาเรื่อยๆเด้อบอกมาเรื่อยๆเด้อเหลือสี่เทื่อเลยด้วยเนี่ย เชิบเชิบเชิบโอ้โหเพลงสนุกเหลือเกินพี่น้องโยกไปตามเพลงนะพี่น้อง อย่าไปตึงเครียดอย่างนั้นนะฮะ เพลงอยู่ในใจนะครับผมนะยังไทยอยู่ในเจอนะครับผมโอ้โหเธออยู่ในใจอะไร อยู่ไทยอ่ะ โอ้ยเนาะ มาเรื่อยๆนะครับผมนะ เรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องคูณเก้าแล้วตอนนี้มีหนึ่งจุดเจ็ดโตนะครับตอนเนี้ย หาโตคูณไปเรื่อยๆเคนะครับผมนะเคด้วยนะฮะโอ้ยขออภัยครับผม ขออภัยนะฮะ คูณสิบเอ็ดแล้วพี่น้องตอนนี้มะ เรื่อยๆพี่น้องโอเคบอก free spin มาอีกเทือหนึ่งแล้ว ต่ออายุการใช้งานของเขาไปนะครับผมนะ มา เชิบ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 โอ้บวกซื้อไปเจ็ดร้อยตอนนี้ได้เจ็ดร้อยแล้วพี่น้องโอ้สำทุนนะฮะตอนเนี้ย แต่ทุนด้วยด้วย <laughs> ทุนโดยรวมเนี่ยบวกแล้วนะครับผมนะ จะซื้อเทือสุดท้ายนี้ท่านได้บวกปันไดนะครับบวกมาสองร้อยนึงเอาได้อยู่ได้อยู่คูณไปเรื่อยๆพี่น้องคูณไปเรื่อยๆมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วแล้ววันก่อนโตนะครับผมนะ โอเคพี่น้อง ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำหน้าระเบิดแล้วตัวนี้ โอเคครับผมทุนสามร้อยขึ้นมาเป็น พันห้าก็โอเคแล้วนะครับผมนะ ขอบคุณหลายๆ